แล้วตอนนี้
กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมลุงอิฟอีกเช่นเคยนะครับ
ต้องกักตัวอยู่เฉพาะชั้นสองของบ้านฮะคุณผู้ชมครับลงมาข้างล่าง
วันนี้จะมา ล่าโค้ชห้าดาวนะครับ
วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นสามคนยังคงติดอยู่ในบ้าน
ไปครับผม และแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับนี่
วันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้คุยกับทางเพื่อนบ้านนะครับชื่อว่าคุณเพิ่มทรัพย์คุณเพิ่มทรัพย์บอกว่าคุณวรพลเนี่ยที่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้ตอนประมาณทุ่มหนึ่งทุกคนก็ตกใจแล้วขณะเดียวกันตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บศพเนี่ยใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีคุณวราพลคนตายรายล่าสุดเป็นศพที่สองของบ้านหลังนี้
มารีเฟรชมาเป็นโค้ชห้าดาว แต่ว่ามันมีพลังกากนะครับเดี๋ยวเรามา เซ็นสัญญากันแล้วก็มาอัพดูนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมา ไปครับผม นี่ นี่เป็นตัวแรกนะครับของ
ก่อนจะตายเนี่ยเพื่อนบ้านรู้ว่าแกหายใจไม่ออกและที่สำคัญก็คือแจ้งไปแล้วหลายรอบไม่มีหน่วยงานไหนมาเลยมีแค่เพียงโรงพยาบาลนำยากับถังออกซิเจนมามอบให้แต่ก็ไม่มีเตียงอีกฮะ
ไอ ดีผม โอ้ โอ้โห หนึ่งพันแปดสิบสี่แปดร้อยสี่สิบนะครับไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราต้องรออีกนะครับ
คือเป็นกรณีที่ถ้ามีเตียงเนี่ยเข้าใจว่าคุณวรพลเนี่ยอาจจะรอด
อีกสี่สิบแล้วก็ จะขึ้น มาเป็นหนึ่งตัวแล้วก็ไปที่ทีมจ้างนะครับแล้วก็ใส่เป็นห้าดาว
แต่สุดท้ายก็ไม่ว่างโรงพยาบาลนะฮะเพราะต้องเอาถังมาให้
จากนั้นก็จะกลายเป็นสิบสาม
เข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยเตียงมันเต็ม
นะครับ สิบสามเพชร
บ้านหลังนี้สองศพที่ญาติญาติเขาก็เห็นคนตายคาบ้าน
เขียวนะครับ ก็จะได้โอกาสประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเค ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ฟังเสียงคุณเพิ่มทรัพย์ดูหน่อยฮะ